เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mazda Fighter ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Mazda Fighter นะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวซีลคอม แล้วก็ลูกยางโอริงเสื้อคอมเรียบร้อยนะคะ เราก็แวะอากาศเติมน้ำยาแอร์เติมน้ำมันคอมเพิ่มนะคะ ตัวน้ำยาแอร์ที่เลือกใช้ก็เป็นน้ำยาแอร์เคลียร์นะคะ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 36 องศานะคะ เราเดินเบาจอด test กันกลางแจ้งนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็จัดการถอดออกมานะคะ คว่ำถ่ายน้ำมันคอมเช็ครั่วเรียบร้อยนะคะ ก็เจอรั่วตรงเสื้อคอมนะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนตัวโอริงเสื้อคอม แล้วก็เปลี่ยนซีลคอมใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวโอริงเสื้อคอมที่เราถอดออกมานะคะ ก็คือตัวโอริงขาดเลยนะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีตัวลูกยางโอริงตามข้อต่อของคอมแอร์นะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 5 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 36 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 154618 นะคะ หรือ 154,618 กิโลเมตรนะคะ รถมาด้านะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Mazda Fighter นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ จากที่ช่างเห็นภายนอกนะคะ ก็จะมีคราบรั่วตรงคอมแอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถอดตัวคอมแอร์ออกมาเช็ครั่วกันนะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda นะคะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เช็ครั่วดูนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์นะคะ เจอรั่วชัดเจนนะคะ
เอา
คอมแอร์ของรถมาสด้านะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถมาสด้านะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวลูกยางโอริงเสื้อคอมนะคะ แล้วก็ตัวซีลคอมนะคะ ตอนแรกนะคะที่เราซ่อมนะคะ ก็คือเปลี่ยนตัวโอริงฝาบนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเช็ครั่วกันก็เจอรั่วตรงโอริงเสื้อคอมนะคะ ซึ่งเราถอดออกมานะคะ ก็จะเห็นว่าตัวโอริงนะคะขาดนะคะ เพราะว่าหมดอายุการใช้งานนะคะ เช็ครั่วตัวคอมแอร์หลังจากที่เปลี่ยนนะคะ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถกันนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มแวกอากาศเติมน้ำยาแอร์ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ
ระบบเดิมเป็นน้ำยา R12
คอมแอร์ของรถ Mazda Fighter นะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวลูกยางโอริงแล้วก็ตัวซีลคอมเรียบร้อยนะคะ ภายในคอมนะคะก็ยังสะอาดอยู่นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราล้างทำความสะอาดไปนะคะ ภายในก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังขาวอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ประกอบลงคอมแบ็กอากาศเติมน้ำยาแอร์นะคะ ก็ใช้งานได้แล้วนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ